มากันยัง มากันยังตามนัด3คนแล้วเนี่ย3คนดูสวัสดีครับ3คนดูนะสวัสดี3คนดูนะครับตามนัดนะครับวันนี้ เรามาแจกกระสุน5นัด2รางวัลแล้วก็ แส้กับน้ำมัน1รางวัลนะครับรวมเป็น3รางวัลนะครับ ใครเข้ามาแล้วขอทักทายหน่อยครับทักทายหน่อยนะครับ นะวันนี้เรามาแจกนะครับสวัสดี4คนดูนะครับสวัสดี4คนดูนะครับผมวันนี้เรามาแจกนะครับ3รางวัลนะครับ3รางวัล นะครับสวัสดี4คนดูด้วยนะครับ ทักทายกันได้นะครับทักมาทักหน่อยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับ พอเดี๋ยวถามคำถามไปไม่มีใครตอบงานเข้านะครับถือว่าสละสิทธิ์ <laughs> จุกรูมาแล้วนะครับท็อปแท็บมาแล้ว1คนนะครับจุกรูมาจุกรู1นะครับผม จุกรูมา1แล้วนะครับน้องท็อปมาแล้วจุกรู อ้าวมา5แล้วครับ5คนมีใครมั่งเอ่ยทักทายเลยครับผม มีแจกนะ ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อ
ช่างมัน
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อ อ้าวมานะครับวันนี้เนี่ยแจกแน่นอนนะครับวันนี้เราแจกนะแจก ตอบคำถามแจกเลยนะครับ แจกเลยนะแจกเลย นะครับแส้แล้วก็น้ำมันด้วยนะครับวันนี้ แส้นะครับ กระสุนนะครับแล้วก็น้ำมันนะครับ แส้แล้วก็น้ำมัน แจกแล้ววันนี้แจกหนักเลยนะครับ อันนี้1รางวัลนะครับ1รางวัล ไปไหนกันหมดแล้วนะครับ ไปไหนกันหมดแล้วแป๊บเดียว อ้าวอิมรอนมานะครับผม ลูกกระสุน5นัด2รางวัลนะครับวันนี้มาแจกนะครับวันนี้มาแจก เอ๊ะหายไปไหนกันหมดลูกเพจเรา สมาชิก300กว่าคนดูคนเดียว ยังไงกัน
แจกคนเดียวปะ
แจกคนเดียวนะเอ้าถือว่าแจกแล้วเด้อมีพยานหลักฐานนะเนี่ย เมื่อกี้เข้ามา5คนหายปั๊บเลย
ตกใจ
ตกใจนะครับ มา <laughs> เหลือคนเดียวสงสัยจะเหลือแต่ท็อปแท็บ <laughs> ท็อปแท็บแบบซอมเบิ่งอยู่เด้อ <laughs> มันต้องตอบคำถามเด้อ3รางวัลนะครับ ไม่มีใครมาเลยนะตอนนี้นะ2 คนแล้วนะครับ2 คนแล้วนะครับ ใครมาแล้วทักทายหน่อยนะครับทักทายหน่อยเดี๋ยวถามคำถามนะครับตอบได้รางวัลเลยนะครับ เราแจกแน่นอนนะครับ คุณหนึ่งเดียวดายมาแล้วนะครับ VIP มาแล้วสวัสดีครับคุณหนึ่งเดียวดายสวัสดีครับผมแล้วก็น้องท็อปแท็บมาแล้วนะครับ ยังครับตอนนี้ช่วงยังไม่เลิกงานกันแน่เลย6 โมง
อาจจะ
ช่วง6 โมงยังไม่เลิกงานกันนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอ2 คนเองต้องใส่จะแจก2 คนไปก่อนมั้งเนี่ย <laughs> มา2 คนแจก2 คนก่อนนะครับ3 คนแล้วนะครับ สวัสดี3 คนด้วยนะครับไม่รู้ใครบ้างนะทักทายได้นะครับมีหนึ่งเดียวได้มีท็อปแท็บแล้วเอาออกอีกแล้วนะครับ <laughs> มาแป๊บเดียวออกนะครับผม
ตกใจ
ให้โอกาส2 คนนี้ก่อนเนาะในเมื่อมาก่อน ตอบก่อนได้เลยครับตอบไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคนจะเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันอะไรแจกรางวัลนะครับกระสุน5 นัด รอรับได้เลยนะครับตอบจนกว่าจะถูกวันนี้เป็นวันอะไรเราถึงมาแจกนะครับ ให้ทายตอบมาได้เลยครับ วันนี้วันอะไรตอบมาเลยครับตอบมาเรื่อยๆนะครับไม่จำกัดคำตอบนะครับตอบมาเรื่อยๆนะครับถ้าถูกก็ได้ไปเลยนะครับ5 นัดนะครับ ส่งให้เลยนะครับฟรีๆนะครับเอาไปยิงเล่นนะครับ ตอบมาเรื่อยๆเลยครับตอบมาได้เลยนะครับ2 ท่านที่มาก่อนนะ3แล้วครับวันนี้จะทวนคำถามนะครับวันนี้วันอะไรแอดมินถึงแจกกระสุนนะครับตอบมาได้เลยครับวันนี้วันอะไรนะครับ นะ ไม่เอาวันพุธวันจันทร์วันอังคารนะไม่เอานะไม่ใช่ <laughs> มันต้องเป็นวันสำคัญนะครับ มันต้องเป็นวันสำคัญตอบมาเลยครับผม ตอบมาได้เลยครับ5 ท่านนะครับตอบมาเลยนะครับวันนี้วันอะไรแอดมินถึงมาแจกของนะครับใครตอบถูกได้ไปเลยนะครับกระสุน5 นัดนะครับ ตอบมาได้เลยนะครับพิมพ์ตอบมาได้เลยนะครับ วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไร ได้ยินไหมเอ่ย หรือว่าเขายังไม่ได้ยินกันมันไกลหรือเปล่า ได้ยินเนาะได้ยินชัดไหมอ่ะ เขาได้ยินกันไหม ยังไม่ได้พิมพ์มานะยังไม่มีใครพิมพ์มา อันนี้ให้พิมพ์แล้วเนี่ยให้ตอบได้เลย ชัดนะครับสวัสดีคุณโกแสบนะครับพิมพ์มาเลยนะครับ4 ท่านที่อยู่ดูอยู่นะครับพิมพ์มาก่อนได้เลยนะครับตอบได้ไม่จำกัดเลยจนกว่าจะถูกนะครับว่าวันนี้วันอะไรนะครับได้ไปเลยนะครับกระสุน5 นัดนะครับ1 รางวัลก่อนนะครับคนที่ถูกคนแรกนะตอบมาเลยนะครับคนที่ดูอยู่นะครับตอบมาเลยนะครับว่าวันนี้วันอะไรนะครับร้านถึงแจกกระสุนนะครับ เดาๆมานะครับให้โอกาสเดาได้หมดเลยนะครับนะ เดาได้หมดนะครับพิมพ์มาได้หมดเลยนะครับว่าวันอะไรพิมพ์มาเลยนะครับ นะ พิมพ์มาได้เลยครับ เดามาได้เลยนะครับเดาถูกก็ได้ไปเลยนะครับ5 นัด1 รางวัลนะครับรอรับได้เลยนะครับ
ยังมีคนกล้าตอบ
ยังเงียบกิ๊บเลย <laughs> พิมพ์มาเลยเด้อวันอะไรพิมพ์ใส่มาเลยใครถูกก็เอาไปเลยนะครับ5 นัดหรือมันยากไป ไม่น่ายากนะคำถาม วันเสาร์ ยังเอาอีกมันไม่เอาไม่ใช่วันไม่ใช่จันทร์ถึงอังคารวันเสาร์อะไรไม่ใช่ นะครับเป็นวันสำคัญเป็นวันสำคัญแต่ว่าให้เดามาวันสำคัญอะไรครับตอบมาเรื่อยๆเลยตอบมาได้เลยครับตอบมาเลยนะครับ ตอบมาได้เลยนะครับ4 คนดูเนี่ยตอบมาเลยนะครับตอบจนกว่าจะเจอเขาเรียกเหมือนจั่วจนกว่าจะเจอ <laughs> จั่วจนกว่าจะเจอ นะครับ เป็นวันสำคัญแน่นอนเป็นวันสำคัญแน่นอนนะครับเป็นวันสำคัญ นะครับตอบมาได้เลยนะครับวันทำงานไม่ใช่ครับวันทำงานยังไม่ใช่วันทำงานยังไม่ใช่นะครับผมเป็นวันสำคัญเป็นวันพิเศษของแอดมินประมาณนี้นะครับเป็นวันพิเศษของแอดมิน นะครับ เป็นวันพิเศษของแอดมินนะซึ่งถ้าวันนั้นมันไม่ใช่แล้วนะวันครบรอบ มันวันที่22นะวันที่ครบรอบนะ อันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยวันพิเศษของแอดมินนะเนี่ยแบบใกล้ขึ้นมาแล้วนะวันพิเศษของแอดมินนะครับ
เราแต่งงาน
ไม่ใช่ครับครบรอบแต่งงานวันที่22ครบรอบแต่งงาน22ใกล้แล้วล่ะมันอยู่ในวันสำคัญนี่แหละมันอยู่แค่นี้แหละมันมีไม่กี่วันหรอก เนาะ <laughs> มีวันครบรอบแต่งงานแล้วมีวันครบรอบอะไรอ่ะมันต้องมีนะครับในชีวิตคนเรามันมีทุกคนด้วยนะ ชีวิตคนเรามีทุกคนด้วยนะครับอันนี้นะครับตอบมาได้เลยนะครับ วันเกิดใครครับ เกือบถูกแล้ววันเกิดใครครับ วันเกิดใครเอ่ย มี3แอดมินเนี่ยวันเกิดใครตอนนี้ โอ้หัวโผล่หัวให้เขาดูหน่อยสิ ให้ลูกเพจดูหน่อย <laughs> มี3แอดมินนะครับ วันเกิดแอดมินมินถูกต้องครับคุณหนึ่งเดียวดายได้ไปนะครับ5 ลูก เดี๋ยวส่งที่อยู่แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับในแชทส่วนตัวได้เลยนะครับนะเดี๋ยวคำถามมีอีก2คำถามไม่ต้องกลัวนะครับ ชุดแส้แล้วก็น้ำมันแล้วก็กระสุนอีก5 นัดอีก1 รางวัลนะครับ ส่งมาแน่นอนนะครับคุณหนึ่งเดียวดายได้แล้ว1นะต่อได้อีกนะเราไม่จำกัดใครได้แล้วได้อีกนะครับ <laughs> ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับ5 คน5 คนใครมาช้าก็ไม่หรอกเราไม่ได้บอกระบุเวลาด้วยนะเราไม่ได้ระบุเวลาด้วยต้องขออภัยนะครับ
ใช่ไม่รู้เวลา ฝนตกด้วยประเด็น
มันเร่งด่วนไงเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ว่างจัดวันไหนตอนไหนนะโอเคต่อไปเลยนะครับต่อไป เป็นคำถามอะไรดีฟิล์มคิดหน่อย คำถามอะไรดี สีรถดีกว่าไหมสีรถน้องฟิล์มสีอะไร
เนอะ ตอบยากไม่เอา
คันเก่าไม่ยากหรอกสีมันก็ไม่เยอะนะ คันเก่าเนี่ยคันเก่าเนี่ยสีอะไร ง่ายไหม
ยาก
โอ้ยากเลยนะมันโหวันเกิดเอาเลขเหรอ ยากเลยเขาพิมพ์เลขใส่มา1 2 3 4 5 6 7ทำไมฮะ
ใกล้ที่สุด ใกล้ที่สุด
ให้มันใกล้ที่สุด
ใกล้ที่สุดได้
นะ
ยาก
รายวันก็ได้รายวัน มีแค่31 30 วันเอง
มันมีแค่7 วัน
รายวันหมายถึงวันที่อ่ะ
ไม่เอาวันที่เกิดดีกว่า
เออวันที่เกิดก็ได้
อ่ะ คำถามต่อไปวันที่ผมเกิดนะวันอย่างเช่นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรครับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมเกิดวันไหน
ได้ใช่ไหม
ทายถูกก่อนนะครับได้ไปเลยนะครับ นะ ผมเกิดวันไหนอ่ะอีกละวัน เป็นชุดน้ำมันนะครับได้กระสุนไปแล้ว วันจันทร์ยังครับยังไม่ใช่วันจันทร์ยังไม่ใช่ครับ จันทร์ยังไม่ใช่ยังจันทร์ยังไม่ใช่ อังคารพุธอ้าวรักใครใจก็เจ็บนะครับคุณรักใครใจก็เจ็บได้ไปนะครับวันพุธ นะครับโอ้โหเร็วมาก <laughs> มาปุ๊บได้ปั๊บเลยรักใครใจก็เจ็บนะครับส่งชื่อที่อยู่แล้วเบอร์โทรนะครับในแชทส่วนตัวแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวส่งให้นะครับ <laughs> อ่ะต่อไปนะครับต่อไปอีกคำถามนะครับกระสุน5 นัดนะครับวันนี้กระสุน5 นัดนะครับ กระสุน5 นัดนะครับ เอาไปยิงเล่นๆกันนะครับนะช่วงโควิดไล่โควิดนะ เอาไปยิงไล่โควิดนะครับ
ยิงไล่โควิด
ยิงไล่โควิด เอาอะไรดีคำถามต่อไป คำถามต่อไปเอาอะไรดี คำถามต่อไปเอาอะไรดีสวัสดีครับคุณ นา อ่าน ขอไปอ่านชื่อไม่ค่อยออก
น่ารัก
น่ารักส่วน
ควร
สวัสดีครับแล้วกันนะ โอ้โหไปผมอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ อีกคำถามนะครับลูกกระสุน5 นัดนะครับรอ คนเป็นเจ้าของอยู่นะครับรอคนเป็นเจ้าของอยู่ เอาอะไรดีนะถามอะไรดี ถามอะไรดี <laughs> ขอไปจริงอ่านไม่ออกจริงครับผม เอาอะไรดีคำถาม อะไรดีฟิล์ม สีรถไอ้ฟิล์มเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่เอาอีก ถามอะไรดี เอาเดี๋ยว เนี่ยรอกันอยู่เนี่ยโอ้โหคำถามนึงคิดยาก
เดี๋ยวยากเดี๋ยวง่าย
ฮะ
เดี๋ยวยากเดี๋ยวง่าย
เอา
ง่าย
ง่ายๆไม่ต้องยากมากนะครับคือแจกอยู่แล้วนะครับ แจกอยู่แล้ว อายุแอดมิน
ๆอืม
กลัวแก่
ผมแก่แล้ว
กลัวแก่ อะไรวะ อะไรดี
กล้าถามอายุเหรอ
ฮะ
ใครตอบถูก
ถามอายุไอ้พินมินเนี่ยมั้ย อ่ะ ไม่เอาเอาอย่างอื่นดีกว่า
เขาบอก40ทำไมเนี่ยหงายเลยนะ
หงายปัก <laughs> หงายกาดเลยนะครับ
บอก 40มาหงายเลยนะ
เอาเป็นไรดี เอาอะไรดีเนาะ เมื่อจนลูกเพจงงแล้วเนี่ยสรุปให้ผมมาทำอะไรกัน
พี่บูมหนักเท่าไหร่
อ๋อให้ผมถามน้ำหนักผมโอ้ย
ยาก
เอาจนกว่าจะถูกปะล่ะ ตั้งล่าสุดเท่าไหร่นะ <laughs> อ้าว <laughs> ตู่ไม่เอาเงินเดือน3 เดือนครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้นอกกรอบ เดี๋ยว อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา เอาอะไรเนาะ ไหนๆก็ทักมาแล้วเนาะ ทักมาแล้วเนาะ พี่หนักเท่าไหร่ ตอบมา
โอ้
ไปเอากิโลมาชั่ง เอาใกล้เคียงนะ89ยังครับยังไม่ใช่96ยังครับยัง80ยังเกินนี้อ้าวใบให้เกินนี้90เกินอีก เกิน90ยังครับยัง95เกินอีก83ไม่ใช่แล้ว83ต่ำไป
อุ้ยเลย
110ใครโอ้ยยังใกล้แล้วนะมีคนใกล้แล้วนะมีคนใกล้แล้วนะ มีคนใกล้แล้วนะ มีคนเฉียดไปนิด มีคนเฉียดไปนิดนึง โอ้โหเฉียดอีกนิดนึงมีคนเฉียดอีกแล้วมีคนเฉียดอีกแล้วมีคนเฉียดอีกแล้ว เวอร์ไป เฮ้ยใคร เรียบร้อยครับเฮียพีทนะครับเฮียพีทนะครับเฮียพีทตอบถูกนะครับผมหนัก108นะครับ108กิโลนะครับนะ108กิโล ดูพุง ตัวนี้อ้วนมากนะครับ นะจากเมื่อก่อน ไม่ถึงนะ79เองนะครับเดี๋ยวนี้108 โอ้ลดได้แล้วครับแอป แน่นอนครับลดไม่ได้จริงๆวันนี้อาหารรออยู่อีกเยอะเลย ขอบคุณน้องปุ๊กมากนะครับ ที่เสนอมาไม่งั้นรอกันนานเลย <laughs> กว่าจะคิดคำตอบได้นะ
คำถาม
ก็กว่าจะคิดคำถามได้นะครับ ก็ขอบทุกคนมากนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีกิจกรรมแจกอะไรอีกนะครับ รับรองรออย่างเดียวนะครับ ลองตอบคำถามเรารอรับอย่างเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเสียค่าส่งไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเรามาร่วมสนุกกันแบบนี้ตลอดนะครับเรื่อยๆนะยุคโควิดเดี๋ยวก็จะพยายามหากิจกรรมเรื่อยๆแล้วกันนะเพื่อที่จะได้ช่วยกันนะครับนะเพื่อจะไม่ต้องสิ้นเปลืองเนาะก็อยากจะให้ทุกคนแบบประหยัดแล้วก็มีความสุขนะครับจะได้ไม่เครียดนะครับ พวกเราก็จะมีกันอยู่นะครับนะเราอยู่ในกลุ่มรับรองอยู่ในกลุ่มนี้ได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่แค่ได้แค่ปืนเนาะเราจะแจกเรื่อยๆนะครับ แจกเรื่อยๆนะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับ แจกเรื่อยๆนะครับ อาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้โควิดจริงๆนะครับ ถ้าบูมบามขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับเศรษฐกิจดีเมื่อไหร่อาจจะแจกบ่อยมากนะครับ บ่อยมากๆเลยนะครับ นะบอกเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เป็นวันเกิดของแอดมินมินนะครับ วันนี้เราเลยมาแจกนะครับ ก็3รางวัลนะครับ รอรับที่บ้านได้เลยนะครับ ก็ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาในไลน์ส่วนตัวผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้พรุ่งนี้เลยนะครับ ทั้ง3ท่านนะครับ ลูกกระสุน5นัด2รางวัล แล้วก็ชุดแส้แล้วก็น้ำมันนะครับเผื่อใครซื้อคูเซหรือพวกก๊อกไปมันไม่มีนะครับ ก็เอาไปได้นะครับ ก็ได้ครบเลยนะครับนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็วันเกิดเขานะ
แก่แล้ว
แก่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ อยากจะมีรางวัลเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าเศรษฐกิจแย่จริงๆช่วงนี้โควิดนะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับคำอวยพรแล้วก็สติกเกอร์นะครับนะสำหรับของขวัญวันเกิดนะ บอกแล้วเป็นลูกค้าเราได้มากกว่าลูกค้านะครับ เราเป็นเหมือนพี่น้องกันนะครับนะ เราเป็นเหมือนญาติพี่น้องกันนะครับนะเนาะเราก็เป็นเหมือนคนรู้จักคนอะไรกันนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ กินข้าวบ้างแอดบูมแย่งกินนะ <laughs> แย่งจริงครับ แย่งจริงเวลาเขากินไม่ทันใจนะครับ แย่งกินเลยอันนี้เรื่องจริง <laughs> โอเคนะครับ ก็ สนุกสนานเนอะวันนี้สนุกมากนะครับ ไม่อยากจากเลยนะครับ อยากจะมีแจกเยอะๆนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้ามีแน่นอนนะครับ มีแน่นอนสัญญาเลยว่ามีแจกแน่นอนสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับ ปิดไลฟ์หน่อยครับผมน้องฟิล์มบ๊ายบายด้วย <laughs> เช็คครับ